สำหรับในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องตัวอักษรในการสื่อสารซึ่งมีหัวข้อย่อยดังนี้ 1. ประเภทของตัวอักษร 2. โครงสร้างของตัวอักษร 3. หลักการพื้นฐานในการใช้งานตัวอักษรตัวอักษรในการสื่อสารตัวอักษรนั้นเปรียบได้เหมือนกับภาพซึ่งประกอบไปด้วยส่วนต่างๆซึ่งประกอบกันเป็นตัวอักษรซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะกันออกไปเปรียบได้กับตัวอักษรเป็นร่างกายของคนเราและส่วนประกอบนั้นๆเปรียบได้กับอวัยวะของร่างกาย ประเภทของตัวอักษรจากส่วนประกอบต่างๆของตัวอักษรทำให้เกิดรูปแบบของตัวอักษรที่ต่างกันออกไปสามารถแบ่งออกได้ตามลักษณะดังนี้ 1. เซอร์ฟเป็นแบบอักษรที่มีลักษณะเป็นทางการมีพัฒนาการมาจากรูปแบบของตัวอักษรที่เขียนด้วยมือซึ่งมีลักษณะเด่นคือเส้นขวางที่ปลายของเส้นลำตัว หรือหางซึ่งเรียกว่าเซอร์ลีฟสองซานเซอร์ฟเป็นแบบอักษรที่พัฒนามาจากแบบเซอร์ฟแต่มีการตัดทอนส่วนที่เรียกว่าเซอร์ฟหรือหางนั้นออกไปคำว่าซานเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าปราชจากซึ่งการลดทอนส่วนนี้ออกไปทำให้ตัวอักษรมีความเรียบง่ายและดูทันสมัยขึ้น 3. สคริปเป็นแบบอักษรที่มีลักษณะคล้ายกับการเขียนด้วยมือเป็นแบบลายมือซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันออกไปโดยปกติตัวอักษรแบบสคริปนี้จะมีลักษณะต่อเนื่องกันของตัวอักษรและมีการเอียงเล็กน้อย 4. Display เป็นแบบอักษรซึ่งออกแบบเฉพาะเพื่อสร้างความแปลกใหม่น่าสนใจและดึงดูดความสนใจ มักจะใช้ในการพาดหัวโฆษณาหรือประกาศสั้นๆ5 s สิมโบลเป็นแบบอักษรที่เน้นไปในลักษณะการพิมพ์สัญลักษณ์ต่างๆเช่นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปดาวหรือรูปดอกไม้โครงสร้างของตัวอักษรไทยตัวอักษรไทยก็มีโครงสร้างส่วนประกอบต่างๆซึ่งมีชื่อเรียกเฉพาะ ที่แตกต่างจากตัวอัก,อรกรษรภาษาอังกฤษจากโครงสร้างของตัวอักษรไทยนั้นทำให้สามารถแบ่งลักษณะประเภทต่างๆได้ดังนี้ 1. ตัวอักษรแบบหัวกลมโปรง่งมีลักษณะที่หัวชัดเจนเหมาะสำหรับใช้เป็นเนื้อความเพราะอ่านง่ายเปรียบได้กับแบบอักษรเซริฟภาษาองังกฤษ 2. แบบหัวแฝงเรน เป็นลักษณะแบบอักษรที่มีหัวเล็กหรือไม่มีหัวมีลักษณะเรียบง่ายเปรียบได้กับแบบอักษรซานเซอริฟของภาษาอังกฤษสตัวอักษรแบบลายมือเป็นลักษณะที่เขียนด้วยลายมือแบบอิสระมีความสนุกสนานไร้กฎเกณฑ์เหมาะสำหรับการใช้งานในลักษณะที่ไม่เป็นทางการ 4. ตัวอักษรแบบอารัก เป็นลักษณะการคัดลายมือแบบโบราณมักมีหัวแหลมเหมาะสำหรับใช้ในงานพิธีงานทางการแบบพิธีรีตองหรืองานที่ต้องการลักษณะแบบอนุรักษ์นิยม 5. ตัวอักษรแบบประดิษฐ์เป็นลักษณะของตัวอักษรคล้ายกับแบบดิสเพลย์ของภาษาอังกฤษมักใช้ในการพาดหัวหรือข้อความสั้นๆไม่เหมาะที่จะนำมาใช้เป็นเนื้อความ หลักการพื้นฐานในการใช้งานตัวอักษร 1. การเลือกใช้สีโดยทั่วไปนิยมใช้สีตัวอักษรที่ตัดกับสีพื้นเพื่อให้ตัวอักษรเด่นชัดเจนและอ่านง่ายปกติจะใช้ตัวอักษรสีเข้มบนพื้นสีอ่อนหรือใช้ตัวอักษรสีอ่อนบนพื้นสีเข้ม2รูปแบบของตัวอักษรรูปแบบ และสีของตัวอักษรควรเป็นไปในแบบและทิศทางเดียวกันยกเว้นข้อความที่ต้องการเน้นไม่ควรใช้รูปแบบและสีของตัวอักษรที่หลากหลายทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการใช้งานและจุดมุ่งหมายของเรื่องที่จะใช้ 3. ขนาดของตัวอักษรควรกำหนดขนาดของตัวอักษรให้เหมาะสมกับระยะห่างของผู้ดู สำหรับคนสายตาปกติในระยะห่าง32ฟุตขนาดตวัวอักษรควรมีความสูงไม่น้อยกว่า1นิ้วจึงจะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนถ้าในระยะทางของผู้ดูที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้นขนาดความสูงของตัวอักษรก็จะลดลงและเพิ่มขึ้นตามไปด้วย 4. ช่องไฟหมายถึงช่องว่างระหว่างตวัวอักษร ในการเขียนข้อความนั้นจะเกิดช่องไฟขึ้นควรมีการจัดช่องไฟให้มีระยะห่างระหว่างตัวอักษรทุกๆช่องมีระยะเท่ากันทั้งนี้ไม่ควรที่จะห่างหรือแคบจนเกินไปสรุปทฤษฎีการสื่อสารและสื่อการศึกษาในตอนนี้นะครับในตอนนี้เราได้ศึกษาในเรื่องของการสื่อสารที่หมายถึง กระบวนการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างบุคคลโดยผ่านทางการใช้สัญลักษณ์ภาพหรือสื่อต่างๆที่เข้าใจตรงกันได้ซึ่งอาจแบ่งออกได้เป็น4ประเภทคือการสื่อสารในตนเองการสื่อสารระหว่างบุคคลการสื่อสารแบบกลุ่มและการสื่อสารมวลชนในการสื่อสารนั้นผู้ส่งสารและผู้รับสารจะสามารถเข้าใจกันได้มากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเช่นทักษะในการสื่อสารทัศนคติความรู้ระบบสังคมและวัฒนธรรมของทั้งสองฝ่ายถ้าผู้ส่งสารและผู้รับสารมีปัจจัยต่างๆเหล่านี้สอดคล้องกันก็จะทำให้การสื่อสารได้ผลดียิ่งขึ้นสามารถเข้าใจตรงกันมากขึ้นและสามารถขจัดอุปสรรคในการสื่อสารออกไปได้สำหรับสื่อการเรียนการสอน ในความหมายกว้างๆจะหมายถึงสิ่งที่เป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือวิธีการและกิจกรรมซึ่งเป็นส่วนช่วยในการถ่ายทอดความรู้ทักษะและเจตคติไปสู่ผู้เรียนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนที่ตั้งไว้สำหรับการจำแนกสื่อการศึกษานั้นก็สามารถจำแนกได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับเกณฑ์ในการแบ่งเช่นลักษณะของสื่อ วิธีการใช้งานรูปแบบของสื่อซึ่งมีนักวิชาการหลายท่านได้แบ่งไว้หลายแนวคิดเช่นการจําแนกสื่อตามประสบการณ์การเรียนรู้การจําแนกสื่อตามลักษณะที่ใช้ในการสื่อความหมายทางเสียงและภาพและการจําแนกสื่อตามทรัพยากรการเรียนรู้หรือการจําแนกสื่อตามรูปแบบการใช้สื่อประสบการณ์ที่ผู้เรียนจะได้รับจะแตกต่างกันออกไป ตามสิ่งที่ผู้เรียนได้สัมผัสหรือมองเห็นผ่านทางสัญลักษณ์ต่างๆเราสามารถคาดคะเนประสบการณ์ได้ตามระดับของความเป็นนามธรรมและรูปธรรมซึ่งเปรียบได้กับกลวยประสบการณ์ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างวัสดุทางประสาทสัมผัสต่างๆจากสิ่งที่มีความเป็นรูปธรรมมากที่สุดไปสู่สิ่งที่มีความเป็นนามธรรมมากที่สุด อย่างไรก็ตามประสบการณ์ที่เราจัดให้ผู้เรียนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่อาจจะเป็นการผสมผสานกันใ,นในหลายๆขั้นของกลวยประสบการณ์ซึ่งอาจแบ่งได้เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มที่เกี่ยวกับการกระทำกลุ่มที่เกี่ยวกับการสังเกตและกลุ่มที่เกี่ยวกับสัญ,ญลักษณ์ในการเลือกสื่อการศึกษาม,มาใช้ประกอบการเรียนการสอนนั้นผู้สอน จะต้องมีวัตถุประสงค์ในการเรียนให้ชัดเจนก่อนเพื่อที่จะใช้วัตถุประสงค์นั้นเป็นหลักในการเลือกสื่อซึ่งอาจจะใช้หลักการของ a d ช u a l โ o เดลมาใช้ในการวางแผนในการใช้สื่อการศึกษาแบบจำลอง a d ช u a ว m ม d ดลเป็นแบบจำลองที่เน้นการวางแผนอย่างเป็นระบบในการใช้สื่อการสอนซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งสำหรับผู้สอนในการวางแผนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นการออกแบบการนำไปใช้จนถึงขั้นตอนการประเมินผล